ทุกวันของกัญญาเต็มไปด้วยความสุขที่สดใส ไม่ว่ามองไปเมื่อไหร่ก็มีเรื่องราวน่ารักให้เรายิ้มตามเสมอ
สดใส กันยาวิ่งเล่นไป หัวใจสุขสันต์แม่โมลาคอยเฝ้าห่วงใยทุกวันในบ้านแสนอุ่น
แม่ห่วงแม่ห่วง
ฟาร์มช้างพัท
อย่าเล่นกัน
ระ อบอุ่นใจ สุขเต็มล้น ในอ้อมกอดของพังโมลา
พังโมราเธอเป็นแม่รับตัวใหม่ของกัญญา เธอคอยดูแลและก็อยู่เคียงข้างกัญญาไม่เคยห่างเลยครับ ในช่วงทุกวันที่ผ่านมาเนี่ย พังโมราได้แสดงถึงความอ่อนโยนและความอบอุ่นที่เหมาะสมที่สุดในการเป็นแม่รับอีกหนึ่งเชือกของกัญญา ทั้งสองต่างก็แบ่งปันความรักและความผูกพันให้แก่กันครับ ความรักนั้นก็ยิ่งเติบโตขึ้นทุกวัน โดยมีพังโมราคอยปกป้องและให้ความมั่นใจว่ากัญญาจะเติบโตอย่างปลอดภัยในอ้อมกอดของเธอครับ อบอุ่นแค่ไหนครับทุกคนดูนะครับ ในทุกวันของกัญญาตอนนี้มีแม่พังโมรานอนเฝ้า คอยดูแลไม่เคยห่างเลยครับ ขอบคุณฟาร์มช้างภัทรนะครับ ที่มอบความรักนี้ให้กับกัญญาครับ
ที่บ้านหลังนี้ ของช้างและคน ใต้ฟ้าเดียวกัน ความสุขคือเธอ บ้านของเรารอยยิ้มไม่เลือนหาย ทั้งคนทั้งช้างเดินไปพร้อมกัน บ้านภัทระ สวรรค์บนดิน อบอุ่นใจ สุขเต็มล้น ในอ้อมกอดของพังโมลา ความรักนี้ไม่เคยเหินห่างที่บ้านหลังนี้ ของช้างและคน ที่นี่ของช้างพัทระ กันยาและแม่โมลาอยู่ด้วยกันตลอดไป